Ross Payakorn สวัสดีค่ะ มีคุณแม่โทรมาดูดวงค่ะ มีความกังวลใจกับลูกสาว ตอนนี้อายุก็สามสิบแล้ว คบกับแฟนมาแปดปี แต่มีปัญหาบุคคลที่สามเข้ามาค่ะ ตกลงจะเป็นยังไง ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะคะ มาดูกันว่าจะวิเคราะห์ให้ดูว่าเรื่องนี้เป็นยังไงค่ะ ผู้หญิงราศีกรกฎ คือดาวจันทร์จุลจักร อยู่พันธุ ความผูกพันแม่ลูกเนี่ยน่าจะยาว คงไม่ได้แยกไปอยู่ที่อื่น ดาวอังคารกัมมะอยู่ในตำแหน่งการเงิน ก็เป็นข้อดี คงเป็นเรื่องงานนี่แหละค่ะ ถ้าไม่ทำงานก็น่าจะลำบากอยู่นะคะ มีดาวจันทร์ราหูคู่หนี้สินด้วย ระวังอย่าไปสร้างหนี้นะ จะเป็นภาระให้หนักใจกับครอบครัวเธอเอง มีดาวพฤหัสเกษตร ดาวศุกร์ราชาโชค ดาวเกตอยู่ปุตตะ ถ้าชีวิตเธอได้แต่งงานก็น่าจะมีลูกสักคนสองคนนะคะ เพื่อจะได้อยู่กับเธอตอนแก่ๆจะได้ไม่เหงาค่ะ มีดาวอาทิตย์มหาจักร ดาวพุธกลางๆที่เล็งลัคนา ให้สังเกตนะคะ ถ้าเธอจะมีแฟนสักคนน่ะ อาจจะไม่ได้ฐานะดี เธอเองอาจจะต้องช่วยเหลือฝ่ายชายด้วย ดาวเสาร์ปัตตนิตกมรณะ พื้นดวงเธอมีปัญหาเรื่องคู่แน่ๆค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามา คู่ก็ไม่ได้ส่งเสริมกันเลย ดูแล้วอ่ะต้องเผื่อใจสักวันหนึ่งถ้าต้องเลิกกับคู่ครอง ถึงอยากให้มีลูกสักคนก็ยังดีค่ะ มาโยงเข้ากับศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน เริ่มจากแฟนเก่าที่คบกันมาแปดปี แต่ตอนนี้มีเพื่อนเก่าโผล่มาค่ะ จนดูแล้วว่าเธอก็จะเป๋ๆไปนะ แม่เลยกังวลลูกสาวกับแฟนน่ะจะเลิกกันไหม เทียบดวงดาวให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ ดวงผู้หญิง ดาวอังคาร กระดุมพระ ตรงกับทาสี กับตรงอัตระ ก็คือตัวเธอเอง น่าจะมีใจชอบเพื่อนเก่าที่โผล่เข้ามานี่แหละค่ะ ดาวคู่ผู้หญิง ดาวอาทิตย์ปัตตนิชนพยายะ ก็ไม่ตรงกับแฟนที่คบมาแปดปีด้วย ดวงผู้ชายเกิดวันพฤหัส เดือนเป็นดาวจันทร์ คู่ดวงของผู้ชายคือดาวอาทิตย์ปัตตนิ กับดาวพฤหัสทาสี ไม่ตรงกับผู้หญิงที่เกิดวันจันทร์ด้วยค่ะ การคบกันนานแค่ไหน ถ้าสุดท้ายมันไม่ใช่คู่กันจริง สักวันก็ต้องมีเหตุการณ์ทำให้เลิกกันได้นะคะ ส่วนเพื่อนเก่าเกิดวันอังคาร ปัตตนิก็คือดาวอังคาร ผู้ชายสนใจผู้หญิงจริงๆ ถ้ากลับมาคุยกันโอกาสที่ผู้หญิงก็จะเริ่มสนใจเพื่อนกลายเป็นแฟนก็ได้ค่ะ อยากให้สังเกต ผู้หญิงดาวอังคารกระดุมพระคือเรื่องเงินไปตรงกับทาสี ตรงกับโหราศาสตร์ไทยดาวอาทิตย์ไปปัตตนิ ผู้หญิงก็เต็มใจให้ซะด้วย อาจารย์บอกแม่เด็กไปว่าถ้าเขาจะเลิกกับแฟน เพื่อมาคบกับเพื่อนเก่าเป็นไปได้นะ ส่วนแฟนเก่าก็ถอยเขาคงไม่กลับมาแล้วค่ะ ชีวิตเขาก็จะไปเจอคนใหม่ที่ดีด้วยค่ะ แม่ผู้หญิงฟังแล้วก็เครียด เขาไม่อยากให้เลิกกัน สรุปคบนานก็ไม่ได้การันตีว่าใช่คู่กันจริง มีให้เห็นเยอะค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวง อยากเรียนโหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์เจ็ดตัวเก้าฐาน อาจารย์จะสอนเน้นการพยากรณ์เป็นหลักนะคะ ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้ค่ะ ภาพประกอบพิซซ่าเบเสียงดนตรี คีเนมาสเตอร์ค่ะ